ตม.ยอมรับ เอมี่ ธิดาวานร ออกนอกประเทศจริงเมื่อปีที่แล้ว หลังศาลอาญามีนบุรีอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ในคดีที่พนักงานอัยการคดียาเสพติด เป็นโจทก์ฟ้องนางสาวอเมเรียหรือเอมี่ จาคอบ ร่วมกันเป็นจำเลยที่สองในความผิดฐานมีเมทแอมเฟตามีนหรือไอซ์และยาอีอันเป็นยาเสพติดประเภทหนึ่งไว้ในครอบครอง เพื่อเสพและจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย ลงโทษจำคุกตลอดชีวิต และปรับ หนึ่งล้านบาท คำให้การในชั้นสอบสวน และทางนำสืบของจำเลยเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาอยู่บ้าง นับว่ามีเหตุบรรเทาโทษ ลดโทษให้หนึ่งในสาม คงจำคุกจำเลยไว้ สามสิบสาม ปี สี่ เดือน ปรับ หกแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหกจุดหกเจ็ด บาท ซึ่งเอมี่ได้หลบหนีไม่ได้เดินทางมาฟังคำพิพากษาของศาล ก่อนที่ต่อมาจะมีการอนุมัติหมายจับตามมา ท่ามกลางข่าวลือว่าอดีตนางเอกดังได้หนีออกนอกประเทศไปแล้ว โดยนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ ประธานชมรมช่วยเหลือคดีอาชญากรรม ได้เปิดเผยว่า เอมี่ได้เดินทางไปดูไบมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้ว